นะครับผมฟังไม่ทันหรอกครับนะฮะ
น้องเขาแนะนำตัววันนี้แต่งตัวเป็นอะไรหรอก
วันนี้
ใส่ใจค่ะ
แต่งตัวเป็นสายใจ
อ๋อน้องสายใจ
สายใจนี่เป็นใครเอ่ย
สายใจนี่เป็นเป็นนางอิจฉานางร้ายเป็นนางอิจฉาของละครมนต์รักลูกทุ่ง
ในเรื่อง พูดพูดภาษาชาวบ้านก็นางตอแหล
เออ
อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แล้ว
เหรอ
อืม
ร้ายปากร้ายแต่ใจดี
ปากร้ายแต่ใจดี
ปากร้ายแต่ใจ แต่งตัวแต่กี่โมงอยากรู้วันนี้แต่งสวยอย่างเงี้ย
บ่ายสองค่ะ
อ๋อ
แต่งตัวแต่บ่ายสอง
บ่ายสองกว่าจะเสร็จบ่ายสี่แล้วกว่าจะเสร็จจริงๆแล้วบ่ายห้าเพราะรอขึ้นรองเท้าตัวเองอยู่ครับ
อ่า รองเท้าก็สวยนะ
อ่ะพักผ่อนก่อนเดี๋ยวมีต่อไปฮะ
หน้าพักผ่อนก่อน
คนไหนหายไปไหนแล้วครับ
อยู่ข้างๆ
คนนี้นะ
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดหมายเลขเจ็ดครับผม
แม่กูเอง
นี่มึงเอาแม่มาประกวดด้วยเหรอ
ห้ากูไม่ได้หรอกแม่กูเองวันนี้โอ้ยไหวอ่อนน้อมด้วย
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เสียงแฟนคลับหมายเลขเจ็ดนะครับมีไหมครับ โอ้เยอะกว่าเพื่อนเลย
จะเออแม่ครับ
เดี๋ยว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 ขอท่าใหม่ดิขอท่าใหม่ดิ
นะ อ่ะยกยก โอ้
เออท่านี้กูคุ้นๆนะ
อะไรฮะ
ท่านี้คุ้นๆนะ
ไหนยกใหม่ยกใหม่ฮะโอ้โหสุดยอดมากแม่แม่ครับแม่ครับแม่นี่เปรี้ยวจริงนะ
แต่งตัว
ไม่กินตัวนี่เปรี้ยวมากเลยนะครับ
อากาศมันร้อน
แล้วยกตัวสูงแม่มีสัตว์ผีเสื้อด้วย นี่มีสัตว์ผีเสื้อด้วย สัตว์ตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันอยู่ใกล้รังมัน
เพราะอะไร
แม่ครับแม่ครับเดี๋ยวเอาตังค์ผมไปร้อยนะ
เอาไปทำอะไร
ไปซื้อลูกกลิ้งกลิ้งจากอะไรแล้วดำมากเลยแม่
มึงนี่ขยันเอาแม่เขาใช้สารส้ม
อะไรนะ
สายสั่น
แกนี่เมาแล้วยังมาประกวดอีกเนาะกลับไปบ้านไปเลี้ยงลูกเลยไป
เขียนป้ายหรือเปล่าว่าเมาแล้ว
โอ้โหอึมเลยกู มาพูดใส่หน้ากูแล้วกูเมาตามเลยตอนนี้
ให้แม่แนะนำตัวก่อน
ชื่ออะไรแม่
เอา
รีทับสารค่ะ
อะ
พัชรีทับสาร
พัชรีทับสาร
ขอแทบ
นี่น่าอะไรไปทับสารพระภูมิถึงได้เป็นอย่างนี้ไง
นามสกุลเขา
เหรอมาจากไหนครับ
วัดสว่างอารมณ์นี่แหละอยู่หน้าเมนเนี่ย
มึงจะออกจากมึงจะออกจากร่างเขาไหม
เนี่ย งาม ไม่ใช่ผีเข้าเออแม่แม่แม่แต่งตัวนี่
เหรอ อืม
ใครบังคับให้แต่งหรือแต่งเอง
บังคับตัวเองนี่แหละ
บังคับตัวเอง แล้วมั่นใจไหมว่ามัน
แล้วถามจริงมีปัญหาเยอะไหม
ไม่ไม่มี
แน่เมาแล้วนักเลงด้วย มีนักเลงด้วย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงๆ
โถสุดยอดเลย
มาประกวดนะไม่ได้มาถามคำถาม
นี่ถามจริงแม่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ก็มาประกวดเขาให้ถามคำถาม
เออ
แล้วไม่ถามมาตอบอะไร
ก็เอาก็แม่พูดอยู่คนเดียวเขาจะถามยังไง
มึงก็ไม่เป็นหลักการมันต้องถาม
เอาถาม
แม่กินเหล้ามาตั้งแต่กี่โมงครับ
บอกว่าประกวดกี่โมงอ่ะ
อะ
บอกประกวดกี่โมง
กินเหล้ายี่ห้ออะไรมั่งครับ
โอ้ละ
แม่เนี่ยไม่ต้องไปถามเรื่องทำฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่เขากินหมดทุกยี่ห้อยกเว้นสองยี่ห้อเอา
ยี่ห้ออะไรครับโอ้โหโอ้โห แม่ แม่กูนั่งไม่ระวังเลยอะ
ทำไม
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ครับอย่านั่งอย่างนั้นครับ
ทำไมครับ
กูจะอ้วก
นั่งไปทัวร์ปากอ้าเลยแม่เนี่ยแม่อายุเท่าไหร่แล้วถามหน่อยอายุเท่าไหร่แล้วสี่หก
พูดไปแล้ว
ฮะ หก สี่ร้อยสี่สิบหกไอ้เหี้ย
สี่สิบหก
สี่สิบหก
คนบ้านพ่องสี่ร้อยสี่สิบหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกสี่ร้อยสี่สิบหกตาพองใส่กูเลยคนนี้ โอเคครับขอบคุณแม่ด้วยครับขอบคุณครับอากลับที่เลย
ไปเย็นครับนี่
อ้าวน้องน้องท่านต่อไป
คนนี้เลยครับนี่เบอร์แปดเบอร์แปด
นี่เด็กหญิงอันนี้เป็นเด็กหญิงอยู่เบอร์แปดนะครับหมายเลขแปด
ชื่อ ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเรียนที่ไหนยังไง
แนะนำตัวเลยลูก
พูดไปเลย
ชื่อเด็กหญิงรัชดาพรทรัพย์สารค่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยซับสารเยอะจัง
เฮ้ยทับสันกูคุ้นคุ้น
ทำไมซับสารเยอะจังอ่ะ
เดี๋ยวเด็กคนนี้เป็นอะไรกับเธอ
ค่ะ
เป็นญาตินะครับนะฮะ
อายเขาไหมถามจริง
อายไหม
ไม่อาย
ไม่อาย
เพราะอะไร
ชิน
น้องเขาชินแล้วเขาไม่อายแล้ว
สุดยอดสุดยอดน้องสุดยอดเลย
โอ้ย สุดยอดจริงๆให้ชนะให้ชนะ
ให้ชนะนะ
โอเคโอเคให้ชนะไป
โอเคครับเดี๋ยวก็มือให้น้องหน่อยครับผมไม่อายเพราะชินชอบมาก
นี่นะอ่ะ คนนี้ครับอ่ะปรบมือ
อ่าท่านต่อไป
ครับผม
อ่าหมายเลขเก้าครับ
เจ้าของเจ้าของฟาร์มไก่ชน
รู้ได้ไง
มึงดูที่เอาสุ่มเอาสุ่มไก่ชนมาครอบ
กระโปรง
เหรอ
ขยันอ้ามก็ด้วย
เอาชื่ออะไรอะไรมาจากไหนมันยังไงอ่ะพูดไปเลย
แนะนำตัวเลย
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ผู้ชมทุกคนค่ะ
ครับ
ดิฉันนางสาวสกาวใจวงศ์สิทธิ์นะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้าค่ะตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะ
ครับ
คณะธุรกิจการบินค่ะ
โอ้วันนี้
ศึกษาอยู่
วันนี้แต่งตัวเป็นเป็นใคร
เป็นใคร
เป็นทองกวาวค่ะ
เป็นทองกวาว
มั่นใจไหมว่าวันนี้จะชนะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะ
เอาคนเราประกวดมันต้องมั่นใจสิ
มั่นใจวันนี้แต่งตัวแต่กี่โมง
วันนี้เหรอคะแต่งตัวตั้งแต่บ่ายสามโมงค่ะ
แต่งตัวแต่บ่ายสามรอนานไหมลูก
ก็นิดนึงค่ะ
นิดหนึ่งนะนะโอ้รอนานไม่นานดูดิ
ทำไม
กินลิปสติกตัวเองไปหมด
กูเห็นกูเห็นพวกประกวดไปนั่งในโบสถ์กันแล้วเย็นดีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนต่อไปนี่ครับนี่เก๋า
เออ ท่านต่อไปนี่นะครับอ่า
นี่ จากวงกางเกงนี่วงกางเกง
เนี่ยนะ
นี่
โอ้สุดยอดเลยวันนี้แนะนำตัวสักหน่อยครับแต่งตัวเป็นใครยังไงรายงานตัวไปเลยครับ
ชื่อนายทศรจำนงครับ
ไอ้นายนายนายเชี่ย แต่พูดพูดพูดชัดชัดมาก
เฮ้ยพูดพูดห่างๆไมค์หน่อย
ทำไม
ฟันมึงจะเฉาะไมค์แล้วนะ
แต่ง
ประกวดเป็นบุญเจิดครับ
อ๋อเป็นไอ้เจิด
แต่งตัวพี่เจิดพี่เจิดพี่เจิด
ไอ้เจิดนี่เป็นใครในเรื่อง
เจิดนี่เป็นใครเคยดูไหม
ไอ้เจิดเป็นใครในเรื่อง
เคยดูไหม
เอาไม่ไม่ดูมึงจะประกวดทำไมเนี่ยเฮ้ย
อ้าว ไอ้เจิดเนี่ยเป็นตัวโกง
เป็นตัวโกง
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
ครับต่อ
นาสอน
อืม
ครับผม
ให้ชนะให้ชนะ
ให้ชนะนะ
โอเคโอเค
โอเคครับผมอ่ะท่านต่อไปครับผม นะอันนี้เป็นเด็กชายเด็กชายสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเด็กชาย
นี่ไงเด็กชาย
กูผิดสังเกตตั้งแต่เดินขึ้นเวทีแล้ว เด็กชายที่อะไรเดินตูดปิด กูไม่แน่ใจ
น้องเขาพูดคน เราคนเรียบร้อยน้องก็เป็นคนเรียบร้อย
เอาชื่ออะไรบอกไปเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนราธิดาวงศ์ชื่อเล่นชื่อเต้ย เรียนที่โรงเรียนวัดปากทางเจริญวิทยาครับ
วันนี้ประกวดเป็นอะไรฮะ
ไอ้ขาวครับ
โอ้เป็นไอ้ขาวมั่นใจไหมว่าชนะ
มั่นใจครับ
มั่นใจใช่ไหมโอเคให้ชนะครับ นี่คนนี้ครับนี่สุดยอดมากเลยเป็นผู้หญิงคนแรกที่ประกวดในนามผู้ชายเลยฮะ ประกวดเป็นอะไรฮะ
ครับครับ
ไอ้ขาวใช่ไหม อ่ะชื่ออะไรนามสกุลอะไรมาจากที่ไหนยังไง
ชนกนาหลอนินครับ ชื่อเล่นชื่อกิ่งครับ รวยครับ หล่อด้วย
รวยด้วยหล่อด้วยสุดยอดอยากได้เบนซ์ไหม
ไม่อยากครับมีแล้ว
อยากมีแล้วเอาอีกคันดิอีชิตันเขาแจกอยู่
ผมมีโมเดลแล้วอ่ะ
โมเดลแล้ว พี่นิกีชิตันจะเบาหวานขึ้นเลยยังไม่ได้เบนซ์เลยเนี่ย
ไตจะแตกแล้วเนี่ย
อ้าวตายตายเบาหวานขึ้น
ประกวดประกวด
อะไรนะ
แมลงเข้าคอไอ้เหี้ยเป็นหมื่นพันไล่ไม่เข้าคอมาเข้าคอกู สัมภาษณ์เรียบร้อยละ
เรียบร้อยนะ
เป็นไอ้ขาว
เป็นไงครับ
คนนี้ฮะเอ
นี่ครับเด็กหญิงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
มีใครมาเชียร์ไหมวันนี้ลูก อ่ะขอเสียงเลยขอเสียงเลยลูก รายงาน
สวัสดีค่ะ
ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงภัทรวดีภัควันอายุ สิบสาม ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนปทุมวิไลค่ะ
อ๋ออยู่
ศึกษาอยู่ปทุมวิไล
ครับผมอยู่อยู่ปทุมแต่มาประกวดที่นี่
อ๋อ ครับก็มาทำบุญด้วยแล้วก็มาประกวดด้วยอะ
นะวันนี้
แต่งตัวเป็นอะไรฮะ
เป็นใคร
บุปผาค่ะ
น้องบุภาบุภาได้เพื่อนนางเอกไงเพื่อนทองกวาวเคยดูไหมลูกเคยดูไหม
เพื่อนนางเอกใช่ไหม ไม่เคยดู
ไม่เคยดู
เออ
แล้วใครบังคับให้แต่ง
อา
อ่า
อาบอกประกวดไปเถอะ
เออ
เออ
เอาเราร่วมทำบุญกัน
อ่ะเป็นบุผาแล้วกัน
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาขอเชิญครับอ่ะตอนนี้ฮะ
ก่อน พักผ่อนก่อนครับอ่าเชิญท่านต่อไปครับหมายเลขสิบสี่ครับ
ครับผมแนะนำตัวเลยครับแนะนำตัวเลย
อ่า
ชื่อนางสาวนภาพรวงศ์วลีค่ะ ชื่อเล่นชื่อนุชค่ะ
อ๋อวันนี้แต่งตัวเป็นใครครับ
สายใจค่ะ
แต่งตัวเป็นใส่ใจ เออมีความสามารถพิเศษไหมถามหน่อยความสามารถพิเศษเรามีไหม
มีไหม
มีค่ะ
ทำอะไรได้ความสามารถพิเศษ
อยู่บ้านเล่นไพ่ค่ะ
อยู่บ้านเล่นไพ่ค่ะ สุดยอดความสามารถพิเศษสุดยอด
แหมอย่างนี้นะ
เอาไปร้อยไลค์
เออเหยิน
อะ
ความสามารถที่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนดูตะตุ่มดิ
ทำไม
ตะตุ่มด้านจริง
รู้ได้ไง
ลักษณะเล่นไพ่จริงๆตะตุ่มด้าน
แหมอย่างนี้ต้อง
อะไรนะ
ไม่ด้านค่ะ มีพรม
ไม่ด้านครับมีผมร้อง
เอ ออย่างเงี้ยน่าไปเป็นลูกสะใภ้แม่กู
ทำไมอ่ะ
แม่กูก็เล่นเหมือนกัน แม่กูต้องตะปุ่มดำหมดแล้ว
เออ
ตอนนี้ประกวดเป็น
สายใจค่ะ
อ่ะให้ชนะให้ชนะอ่าอ่ะขอเชิญหมายเลขสิบห้านะฮะ
อ่า เดี๋ยว ครับท่านต่อไปครับ
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรครับ
รายงานตัวเลยครับ
นางสาวนิพาวันเวสุทธิค่ะ ศึกษาอยู่วิทยาลัยบริหารธุรกิจอยุธยาค่ะ
ปีไหนแล้ว
จบปีสามค่ะ
จบปีสามแล้วจะขึ้นปีสี่แล้วใช่ไหม
ครับผม ใกล้จบแล้วใกล้จบปริญญาตรีใช่ไหมฮะคิดว่าอนาคตพอจบปุ๊บเนี่ยจะไปทำงานอะไรฮะ
เออ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ยังไม่รู้เป็นงานใหม่ยังไม่รู้แน่
ยังไม่ได้วางแผนไว้
ยังไม่ได้วางแผนชีวิตตอนนี้ประกวดเป็นอะไรฮะ
ทองกวาวค่ะ
ทองกวาวอ้าวให้ชนะนะครับเชิญครับ
ทองกวาว อ่า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมีมีกำลังใจให้ด้วย
โอ
โอ้
้
ตอนนี้ใครจะมอบกำลังใจเชิญได้เลยนะครับผมเวลายังมีนะครับ
ครับผม เออสุดยอดเลยสุดยอดเลย
โอ้ ครับผม
มีการเชียร์กัน
อ่า
อ่าขอเชิญน้องฮะ
ท่านต่อไปครับ
เบอร์สิบหกครับ
หมายเลขสิบหกครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
อันนี้คนหรือเสาโทรเลข
คนคนมาตรงกลางเลยไปตรงกลางเลยตรงกลางเลยตรงกลาง
ครับผม
เออชื่ออะไรครับรายงานตัวเลยครับ
ชื่อ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อน้ำฝนค่ะฝนทิพย์กินภักดีค่ะ
อ๋อน้ำฝนอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
เรียนอยู่ไหม
เรียนอยู่ค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
อ่ามหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
รังสิตนี่เองปีไหนแล้วครับ
ปีสาม
ปีสาม
ค่ะ
คนที่ไหนปีสาม รอปีสามแล้วนี่แต่งตัวแต่กี่โมง
ตั้งแต่ ปีห้า
ตั้งแต่ตีห้า คนนี้นานกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
คนนอนไม่หลับเอาวันนี้จะได้สวย
เออตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เพราะแกสวยอยู่แล้วไง
ถูกต้อง
อ๋ออ่ะเดี๋ยวให้ชนะแต่งตัวเป็นทองกวาวใช่ไหม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวให้ชนะนะโอเคครับแม่
นะขอบคุณครับผมอ่าตบมือหน่อย
หมายเลขสิบเจ็ดครับขอเรียนเชิญครับ ถามจริงไอ้ที่กรี๊ดเนี่ยลูกหรือหลาน อ๋อหลานหลานอ่ะชื่ออะไรแนะนำไปเลยครับ
ชื่อเวไลโอชกิจศึกษาอยู่โรงเรียนราชบำรุงศิลป์ค่ะ
ยังศึกษาอยู่โรงเรียนราชบำรุงศิลป์นะครับอายุเท่าไหร่ครับ
อ่า
อายุสิบเจ็ดปีประกวดเป็นใครครับ
ครับผม
ทองกวาว
ทองกวาวอ่ะมีกำลังใจหน่อยอ่ะรับรับกำลังใจสักนิดหนึ่ง
อ่า อ่า อ่า
นี่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับท่านต่อไปครับท่านสุดท้าย
ตอบ ครับผม
อ่ามา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่
โอ้โห
เฮ้ยนาย นายแต่งตัวงี้นายจะไฟกันแล้วเหรอ
ไปที่ไหนอ่ะพี่เขาแต่งตัวเป็นไอ้เจิด
สุดยอดมาก
ชื่ออะไรครับรายงานตัวเลยครับ
ผมกุ้งฤทธิ์ราชตะครับ
กุ้งฤทธิ์ราชตะนามสกุลราชตะ
ชื่อฤทธิ์ราชตะนามสกุลราชตะครับ
ครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หลักสี่เหมือนกันครับ
หลักสี่เหมือนกัน ทำงานอะไรอยู่คุณกุ้ง
ขับรถพ่วงครับ
ขับรถพ่วงครับสุดยอดเลยคุณกุ้งนี่ชอบไปเจิดไหมถามจริงในเรื่องชอบไหม
อยู่แล้ว
ชอบนี่เป็นไอดอลเลยนะ
แค่
โอเคครับขอให้คุณกุ้งชนะนะครับผมเข้ารอบนะครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอ่า
นี่ประเภททั่วไป
ใช่ครับ
มีทั้งไอ้เจิดมีทั้งกวาวมีทั้งไอ้คล้าว
มีทั้งสายใจ
มีมีทั้งบุปผา
ใช่ครับ
ครับมากันหลายคนเลย
เดี๋ยวเราจะให้ทั้งหมดเดินกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลงไปพักผ่อน
ครับ ลงพักผ่อน
แล้วเราจะให้คณะกรรมการตัดสินสักครู่หนึ่ง
แล้วเดี๋ยวเรียกขึ้นมาใหม่
แล้วเราจะให้พบกับสาวประเภทสองต่อ
อ้าวเราเริ่มจากเบอร์หนึ่งเดินให้ท่านดูนะฮะคนละรอบแล้วก็ลงเวทีนะฮะอ้าวเบอร์หนึ่งเดินก่อนเลยครับ
ใช่ครับ เชิญครับ
อ่าใครเชียร์เบอร์ไหนก็ดูเอาเองนะครับ อันนี้มาเลยฮะเบอร์สองเดินเลยครับเดินเดินทำท่าทำทางหน่อยครับโบกไม้โบกมือได้นะครับ
ตามเลยครับ ครับผม
เฮ้ย มันจะรีบไปไหนนั่นน่ะ
อ่ะเบอร์สามต่อเลยครับ
เบอร์สาม เออเอาเสียงปรบมือหน่อยครับ
ตาม ตามมาเลยครับเบอร์สี่ครับ
ตามไปเลย
เบอร์ห้าตามกันเลยครับ
คณะกรรมการก็นั่งดูอยู่ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวเขาจะตัดสินกันนะครับ
เบอร์หกตามเลยครับผม
ครับผม
ตามด้วยเบอร์เจ็ดครับ
ครับผมเดินระวังจะไปไหว้เดี๋ยวหล่นเวทีนะครับเนี่ย
เบอร์แปดตามมาเลยครับ
ครับผม
ครับผมเบอร์
ขอเชิญเลยครับ
เบอร์เก้าตามเลยครับ
อ่า
ว่าตามกันมาเลยครับเบอร์สิบครับมาตามมา
ออกลีลาได้เต็มที่เลยให้ชนะใจกรรมการให้ได้
อ่า
เอ อ
ตามกันเลยครับเบอร์ล่วงนะครับเบอร์ล่วงครับ
อ่ะคณะกรรมการก็พิจารณาดูนะครับว่าคนไหนเป็นยังไงการแต่งตัวถูกต้องไหม อ่าหรือความสามารถพอไหม
ครับผม
อ่า อ่าประชันโฉมกันไปแล้ว